ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหัวใจกอดๆจากคุณยายเคนด้วยค่ะ ซื้ออาหารเม็ดเล็กๆมา แล้วก็ไม่กินค่ะ เขาก็กินอาหารเม็ดใหญ่กับตัวโตเนี่ย ตัวเล็กสามตัวเนี่ย โยนลงไปไม่กิน มีแต่ปลาตัวอื่นกิน เลิฟหกค่ะ จากแม่นงน้องใบเตยแฟมิลี่ค่ะ สวัสดียายทุมจ้า สวัสดีรอบห้องจ้า จากคุณยายเคนพาเพลินจ้า เลิฟเจ็ดจ้า จากแม่นงน้องใบเตยแฟมิลี่ค่ะ อ้าว ไม่เป็นไรค่ะ คุณยายนงไม่ต้องลบค่ะ พิมพ์ผิดไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ แม่นงเอาตัวไหนเนี่ย ไปแลกกับโกโก้อะ ให้ตัวหนึ่งไปแลกกับโกโก้ ปลาเนี่ย เนี่ยตัวเล็ก ตัวเล็กที่ซื้อมาใหม่ สองเดือนแล้วนะ ยังเท่าเดิมอยู่เลย โตขึ้นมานิดนึง สีขาว <laughs> สีขาว เตรียมบ่อไว้นะ เตรียมบ่อไว้ ขอบคุณหัวใจกอดกอดค่ะ จากแม่นงค่ะ สีขาว สีหายากด้วยนะ สีขาวเนี่ย มาลูกอ่ะต้องใส่ถุงแล้วก็เป่าออกซิเจน ต้องไปให้เขาเป่าออกซิเจนให้ด้วย คนดูน้อยมากเลย ของแม่นงเหมือนกันละค่ะเหมือนกันเหมือนกัน ของรถนี่ห้าวันแล้วนะห้าวันแล้วค่ะ อ๋อไอ้ตรงนั้นน่ะเป็นรังกระรอกเห็นกระรอกวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ไม่น่าล่ะ อุ้ยรังกระรอกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เห็นกระรอกวิ่งออกมาจากตรงนั้นนะคะน่าจะเป็นรังกระรอกแน่นอนโอ้ ออกมาทีสองตัวเลยเพิ่งตื่นละสิท่า แหมฝนตกเพิ่งตื่นกระรอก ออกมาจากรังตรงนั้นสองตัวค่ะรังที่รถถ่ายเมื่อวาน มีอยู่สามรังนะคะ ฝั่งนี้รังหนึ่งฝั่งโน้นรังหนึ่งต้นแคนา โอ้โหเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น นิ่งอยู่กับที่ นิ่งอยู่กับที่ อ๋อนิ่งอยู่กับที่อ๋อ คุณยายนงใช่ไหมคะโอ้ขอโทษทีค่ะคุณอุ ว่าจะไม่ขึ้นเหมือนกันละค่ะ เปิดไว้เดี๋ยวมาค่ะโอเคค่ะคุณอู้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีนะคะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ อืม วันนี้เอาคุกกี้มายังไม่ได้กินเลย มีปลาดุกตัวหนึ่งค่ะเนี่ยเนี่ยมีปลาดุกตัวหนึ่ง นี่ไงตัวดำๆเนี่ย